สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรถ Mazda2 Sky นะครับ รถปีประมาณ 2018 ดอกกุญแจหายหมดนะครับกุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับทั้ง 2 ดอกนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ IMMO นะครับยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับหลังจากเปิดรถเข้ามาได้แล้วนะครับรถจะมีเสียง alarm ร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ Immobilizer นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตระบบ IMMO นะครับหลังจากทำการรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับกุญแจเก่าที่หายนะครับจะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับจะใช้ได้เฉพาะกุญแจที่อยู่ในรถที่อยู่ในมือผมตอนนี้เท่านั้นนะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับทำงานปกตินะครับล็อก เปิดนะครับรีโมทก็แท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Mazda2 Sky นะครับต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มหรือกุญแจหายหมดนะครับมีบริการทำถึงที่นะครับ 082-616-6655 นะครับเบนซินดีเซลทำได้หมดนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับสังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อก เปิด ล็อก เปิดใช้งานได้ปกตินะครับเปิดท้ายนะครับ เปิดท้ายก็ทำงานนะครับ